สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีพืชมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีพืชมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่หน้าธรรมศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาทรงศีลเมื่อพระราชาคณะประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงพระสุรายสงฆ์พระพุทธปฏิญาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าพระคันธรราชรัชกาลที่ห้าพระคันธรราชใหญ่พระคันธรราชจีนนั่งพระคันธรราชยืนพระคันธรราชบันไดพระคันธรราชวงข้าวพระบัวเข็มพระพลเทพพระโคสุภราชและทรงประพรมพืชต่างๆประกอบด้วยข้าวเปลือกทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวและเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆรวม สี่สิบ ชนิดทั้งพร้อมทรงโปรยดอกไม้และถวายพวงมาลัยที่พระพุทธรูปทุกองค์ ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระคันธรราชทรงอธิษฐานเพื่อความสมบูรณ์แห่งพืชผลของราชอาณาจักร จากนั้นพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีพืชมงคลพระสงฆ์สิบเอ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมพระราชทานพระธรรมรงค์กับพระแสงปฏักสำหรับนางแหน่มพระยาแรกนาแก่นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมผู้เป็นเทพีในการแรกนาขวัญประกอบด้วยนางสาวณัชยาศรีสุขสวัสดิ์นักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญการกรมวิชาการเกษตร นางสาวอธิตยาทองแก้มแก้วนักวิชาการเกษตรชำนาญการกรมส่งเสริมการเกษตรนางสาวกัญญารัตน์เสวตนันทิกุลนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางสาวชนทิชาทองอ่อนนักสัตวแพทย์ชำนาญการนายนายสัตวแพทย์ชำนาญการกรมปศุสัตว์ และทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีซึ่งเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของคนไทยโดยมีพระราชพิธีสองวันคือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์จะประกอบพระราชพิธีวันแรกในพระอุโบสถพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีพราหมณ์จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง